โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MILK กันด้วยเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นอ่ารีวิว เจ้าน้ำเต้านะครับ ซึ่งอีกประมาณ สอง อาทิตย์ร้านค้าแรงก็จะรีแล้วนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากเสียเพชรเนาะ อ่า แป๊บ โอเค อ่าสำหรับน้ำเต้านะครับ อ่าชื่อเต็มเขาเรียกน้ำเต้าเหินหาวเนาะ สำหรับ skill ติดตัวนะครับ ทุก turn ของการยิงของคุณนะครับ ความเสียหายของศัตรูจะลดลง สองเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายธาตุของพันธมิตรทั้งหมดเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ซ้อนทับสูงสุด สิบ เท่า ไม่สามารถเคลียร์ได้ ก็คือ ยิ่งเราได้ turn บ่อยนะครับ เราก็จะถึกขึ้นนะครับ turn ละ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพื่อนเราจะตีธาตุแรงขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงสุดคือ สิบ ครั้งก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ยิ่งยื้อยิ่งถึกประมาณนั้นนะครับ แต่ก็ยิ่ง late game นะครับ อ่า damage ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ตาม อ่า เซตค่าของ battle นะครับ แล้วก็ skill กดใช้งานนะครับ เหมือนกดชาร์จเลยนะครับ แต่เอฟเฟกต์จะน้อยกว่านะครับ เอฟเฟกต์เยอะกว่าแต่ความแรงจะเบากว่านะครับ หลังจากใช้งานจะเข้าสู่สภาวะล่องหน แล้วก็สุ่ม warp ไปในพื้นที่นะครับ แล้วก็มีผลเอฟเฟกต์เสริมขึ้นมาก็คือลดความเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้านทานผลอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษเนาะ อ่า สามรอบ อ่า ตีแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใน turn ต่อไปนะครับ ต้านทานผล สามสิบ แล้วก็ลดความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้โล่พลังชีวิตอีก ยี่สิบ นะครับ ก็อารมณ์เหมือน ถ้าใช้กวางนะครับ กวางก็คือถึก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพียวๆเลย ก็คือยังโดนตีเข้าอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นน้ำเต้านะครับ มันถึกแค่ ยี่สิบ ก็จริงนะครับ แต่มันมีเลือดให้อีก ยี่สิบ นะครับ ก็อารมณ์เหมือนมันถึกขึ้นอีก อ่า อีกเยอะเลยนะครับ ถ้ายิงเข้ามาก็จะติดโล่เลือดนะครับ อ่า skill นี้ไม่สามารถปัดเป่าได้นะครับ แล้วก็สุ่มภายใน ห้าร้อย พิกเซล อ่ะ เหมือนตอนแรกเลยนะครับ ก็คือสุ่ม warp ไปในพื้นที่นะครับ อ่า ขั้นต้นนะครับ เดี๋ยวผมไปลง อ่า ลองในดันให้ดูก่อนนะครับ <laughs> ดันยังไม่ได้ลงเลยนะครับ อ่า วันนี้มี สอง ตัวพอดีนะครับ เหมาะสำหรับการ test มากเลยนะครับ สำหรับทีแรกนะครับ ก็ยิงทาง ขวา โอเค สองหมื่นหนึ่ง นะครับ เรามาดูว่ามันจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ อ่า เห็นไหมครับ จะล่องหนเสร็จแล้วก็วาร์ปนะครับ ใน dungeon เขาไม่วาร์ปเนาะ ไอ้ชึบ อ่ะ เรามาดูกันนะครับ สองหมื่นหนึ่ง จะเป็นเท่าไหร่นะครับ ปึ๊บ ขึ้นมาเป็น สามหมื่นหกพัน เลยนะครับ เพิ่มขึ้นมาเกือบ อืม เกือบสองเท่านะครับ ประมาณ หนึ่งจุด หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม กว่าๆนะครับ อืม โอเค ต่อไปเป็นรูน อ่า รูนผมขอใส่เป็น อืม เปลี่ยนภูมิคุ้มกันแล้วกันนะครับ ตานคีก็ยังไงอย่างนั้นนะครับ ใส่อัตราบล็อกแล้วกันนะครับ ไม่รู้จะใส่อะไรแล้วนะครับ มันจะมีอยู่บล็อก อัตราคี ต้านคีนะครับ ก็ลองไปหลายๆรูนก็ได้นะครับ อ่า หมดจัดอันดับเลยนะครับ ก็ยังเก็บรอบไม่เต็มนะครับ อ่า สำหรับใครที่ถามเข้ามาเนาะ ว่า อ่า สัตว์ขี่หายังไง สัตว์เลี้ยงหายังไงนะครับ ก็เราต้องรอช่วงกิจกรรมนะครับ หรือโปรโมชั่นอะไรอื่นๆที่เข้ามานะครับ สำหรับใครที่รีบนะครับ แนะนำให้สมัครเซิร์ฟใหม่นะครับ จะมีขายอยู่เลยนะครับ ประมาณตัวละประมาณ หกเจ็ดพัน ticket เนี่ยแหละครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ ก็นะครับ <laughs> เออ น้ำเต้าเหินหาว จะดับก่อนเพื่อนหรือเพื่อนไปก่อนนะครับ ก็ใครมีนางฟ้าพืชพฤกษานะครับ ก็ใช้ได้ยาวๆเลยนะครับ เมตาเซิร์ฟนอกเขาก็ยังใช้กันอยู่นะครับ เป็นสัตว์ที่โจมตีแรงที่สุดแล้วนะครับ อ่า เคาะไปก่อนนะครับ ใจเย็นนะครับ อ่า หูทีเดียว โอ้โดนแค่ทีเดียว นินจูสึแบบนี้ นินจูสึไม่ขึ้นแบบนี้นี่ เจ็บปวดเลยนะครับ อ่า เขาบินมานะครับ รู้สึกจะยิงใส่ตัวเรานะครับ อุ๊ย เจ็บนะเนี่ย เจ็บแบบเจ็บเลยอ่ะ แต่เขาไม่เจ็บเลยนะครับ <laughs> รู้สึกว่าตัวเรานี่เบาบางมากเลยนะครับ ใส่อัตราบล็อกเนาะ อู้เขาอัดเลยนะครับ ก็ฮิวเลือดไปก่อน กดนะครับ ปั๊บ นะ มันจะสุ่มวาร์ปนะครับ เขาไม่รู้หรอกครับ เราวาร์ปไปไหนนะครับ ล่องหนให้ด้วยนะครับ เหมือนเรากดชาร์จ กดล่องหน แล้วก็กด อ่า มังกรตรงนี้นะครับ ที่ฝั่งตรงข้ามกดนะครับ เหมือนเรากดปุ่มเดียวนะครับ ใช้พลังน้อยกว่านะครับ แต่ก็แลกมาด้วยความแรงที่เบาลงนะครับ อ่า เพื่อนเราไม่น่ารอดแล้วนะครับ
No place to run.
โอ้เจ้าก็กดทุกอย่างที่มีเลยนะ <laughs> เรียบร้อยครับ อ่ะ วืด <laughs> โอ้ยหนอ เขาจะไปไหนเอ่ย โอ้โห ถ้าให้เดาน่าจะอยู่ข้างบนนะครับ ไม่เป็นไร ให้เพื่อนยิงอีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับ โอเค อยู่ในมุมที่ถูกต้อง แต่เราก็ไม่ได้เทิร์นนะครับ <laughs> อุ้ยเทิร์น อุ้ยเขาชาร์จ ยังไงเราก็ล่วงนะครับ อืม โอเค
No place to run.
ปั๊บปั๊บ อุ้ยเบามาก อ่า เป็นเราเองนะยิงไม่แรงนะครับ ยิงเบามาก <laughs> อ่า ดูจากสภาพแล้วเพื่อนยิงติดแน่นอนนะครับ โห แบบนี้ไม่ตายนะนั่นน่ะ
I'll smash you to pieces.
อุ้ยตายเว้ย แสดงว่าแรงพออยู่นะครับ อะไรกันครับเนี่ย ขาวจั๊วะกันเลยทีเดียว <laughs>
No place to run.
ติด อุ้ย ก็ถือว่าโดนเบาอยู่นะครับ สามฮิต ฮิตแรกโดนนินจุสุนะครับ ฮิตที่สองรับ damage ได้อยู่นะครับ แต่ฮิตที่สามไม่รอดแล้วนะครับ แตก <laughs> อืม แต่ฝั่งตรงข้ามเลือดก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ โอ้เยอะอยู่นี่หว่า แทบเต็มหลอดเลย โอ้โห พลังต่างชั้นกันมาก ขนาดเขายิงแบบลดพาวอะนะครับ หายไปครึ่งหลอด ไม่น่าไหวนะครับ อ่า damage ผมเบามากเลยนะครับ ตอนนี้เนาะ เขาอัพเกาะอัพอะไรกันไปแบบค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับ ก็จะเริ่มกลับมาอัพตัวละครไปเรื่อยๆแล้วนะครับ เพื่อตาม อ่า คนในเซิร์ฟให้ทันนะครับ ให้อยู่ในแบบเกณฑ์มาตรฐานนะครับ แบบไม่ได้เก่งมากอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็จะอยู่ในโซนแบบมีแพ้บ้างชนะบ้างนะครับ ไม่ใช่ว่าแพ้ตลอดเนาะ
No place to run.
ก็ส่วนตัวผมมองว่าค่อนข้างดีนะครับ สำหรับใครที่มี อ่า สัตว์เลี้ยงที่แบบกดเพิ่ม damage แบบ อ่า พูดพฤกษาแบบนี้นะครับ เพิ่ม damage แบบจัดเต็มๆอย่างนี้นะครับ เพราะว่า อ่า เจ้าตัวนี้มันสามารถชาร์จได้เนาะ ชาร์จถึกล่องหนให้เรียบร้อยเลยนะครับ รอได้ turn แล้วก็พาวเลยนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ อ่า ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ